วัสดีเช้าวันเสาร์ตอนเย็นๆนะคะ วันนี้จะไปให้อาหารปลาที่สระหลังบ้าน ตรงนี้ก็จะมีถั่วพลู ที่ถั่วพลูปลูกไว้สวนครัวหลังบ้านนะคะ กำลังออกฝัก ปลามากินน้ำเริ่มแห้งละ เจ้าของไม่สบายเป็นไข้หวัดใหญ่นะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ให้อาหารปลา สงสัยพากันหิวใหญ่เลย น้ำเริ่มแห้งแล้ว ปกติประมาณเดือนธันวาคมนี่จะน้ำหมดนะคะ ต้องใช้ไดสูบน้ำขึ้นมาใส่ เป็นปลาดุก ปลาดุกอุยนะคะ ปลาดุกอุยจะหัวเล็กคล้ายๆปลาดุกนา สีส้มๆจะเป็นปลาทับทิม เลี้ยงตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะคะ 2 เดือนกว่า ที่จริงจะเลี้ยงรวมกันหลายปลา แล้วก็จะมีปลาดุกอุย ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาสลิด ปลาหมอ ที่เห็นสีชมพูจะเป็นไข่หอยเชอรี่